สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK ในวันนี้นะคะ เรามาแนะนำเป็นรถยนต์บ้านๆนะคะ อึดถึกทนแน่นอนค่ะทุกท่าน เป็นรถบ้านแท้เลยนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกท่าน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เรามาแนะนำกันใหม่ในทุกๆวันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota สามห่วงค่ะทุกท่าน รถยนต์ปี 95 ราคาเพียงแค่ 35,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซี เกียร์ธรรมดา เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนนะคะ เบนซินค่ะทุกท่าน ช่วงล่างดีค่ะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล แอร์เย็นน้อยนะคะ สีสันรอบคันก็ยังพอได้กันอยู่ทุกค่ะทุกท่าน ยางใหม่ภาษีพรบเดือนธันวาปี 65 นะคะ เอกสารชุดโอนครบเลยค่ะ Toyota สามห่วงนะคะ 35,000 บาท นี่คือสภาพของภายในนะคะทุกท่าน สวยสะอาดเดิมๆพร้อมใช้นะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ พิกัดดูรถได้ที่บางแคค่ะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ